สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผมมื้อนี้เก้งน้อยกับพาพี่พาน้องมากิน ยำแล้วก็ตำนะครับผม ร้าน ตำยำปากแซ่บนะครับผมอยู่โพนสวรรค์เฮานะครับผมอยู่ริมถนนเลยนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมากินมาชิมได้นะครับผม อร่อยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นตำข้าวโพดไข่เค็ม ของเก้งน้อย อันนี้เป็นยำหมูยอปูอัดเนาะของน้องวิว อันนี้เป็นยำ
วุ้นเส้นรวม
ยำวุ้นเส้นรวมนะครับผม
ได้กุ้งได้หมึกด้วยเด้
กินกุ้งไปแล้วหนึ่งตัวชิมไปแล้วก่อนหน้านี้พ่อแม่พี่น้อง นะ บอกว่าอะไรแล้ว มามาชิมกันเลยดีกว่าเก้งน้อยชิมยำไปแล้วอร่อยนะ น้ำตำน้ำยำแซ่บแฮง ง่วงง่วง
ต้องมีซ้ำไหม
หืม
มาซ้ำอยู่บ่
มา <laughs> หลายเมนูมากทุกคน หืม
แซ่บอีหลีเด้พี่น้องจวดแหงอ่ะ
อืม
ส่วงเลยนะ
ไม่ได้อวยแล้วเนี่ย ว่าดีเลยนะ อืม
อืมอืมเสื้อเสื้อ
อร่อย
เสื้อ
แซ่บ อืม
คนที่อยากเป็นน้องวิวด้วยพี่น้องแต่ว่าเก้งน้อยกินแซ่บกว่าน้องวิวอีกตอนนี้
อันนี้เป็น ยำนะครับผมเมนูของน้องวิวสั่ง มาอีกแล้วหนึ่งเมนูครับ นี่ในผักกาดพองพี่น้องขอบคุณครับนี่
อันนี้หอยแครงกุ้งสุก
น่ากินเวอร์ในผักสลัดมากับพร้อม
อาชิมอันนี้ก่อนได้ปะ
กินน่ากินมาเนี่ย
ปะไอปูอัดเลย
อุ้ยขออนุญาตใส่มือนะพี่น้องนะ ดูครับ อวบๆ อือหือเลย อันนี้เด็ดนะ เด็ดทุกเมนูอ่ะ
เด็ดคือคนสั่ง
<laughs> เว้ย เว้ย อืม อืม บีบมะนาวใส่อีกได้เด้อพี่น้อง อืม ยังกินบ่ทันครบเมนูเลยได้นะ ขอกุ้งสักตัวนะ น้องริว อืม อร่อย อ่า ยำหมูยอปวน อืม
ปูอัดเป็นยังไง
หวาน
เนาะอร่อยปูอัดหวานหวานนุ่มๆ
อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นครับ นี่ อร่อยนะ สงสัยต้องมีรอบซ้ำแล้ว แบบนี้ พี่น้อง อ้าว เส้นยาวๆจุกๆไปเลย
สวบเข้าให้
อืม
ดูด น้ำลายไหลแล้ว
น้องวิวกินไหม <laughs>
อยากชิมอันนี้ขอชิมอันนี้
อ่า
กุ้ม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 
เปลี่ยนคนชิมครับ
อืม
อืม
หอยแครง อืม
เป็นไง
หอยแครงแซ่บอ่ะ
<laughs> แล้ว มากันสองคนนะ
สั่งเต็มโต๊ะ
เต็มโต๊ะ
อืม
นี่ครับหน้าร้านนะครับ พี่ๆทุกคนถ้า ป่วยนอน
นอนบนทันส่วง
บนสวงบนท่านสื่นยัง แห้งหึ่งก็มาได้นะครับผมตื่นแน่นอน
อยากชิมอันเนี้ย ยำวุ้นเส้น
อืม
อืม
อ่าเก้งน้อยกับน้องวิวขอตัวไปแซ่บๆกันก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ